สวยจึ้งไม่เบาค่ะ เมื่อเชียร์ ฑิฆัมพรมาในลุคนี้บอกเลยว่าสวยให้กี่คะแนนดีค่ะเปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าใหม่ สวยคมเท่ไม่เบาเลยละค่ะสำหรับนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพร งานนี้เสียงชาวเน็ตแห่แซวออร่าพุ่งมากค่ะ สงสัยเป็นเพราะราศีว่าที่เจ้าสาวจับแน่ๆเลยค่ะ เลยเปล่งประกายเสน่ห์พุ่งขนาดนี้ ว่าแต่ในสายตาของคุณเชียร์ลุคไหนกันค่ะ สวยพุ่งแบบนี้ให้กี่คะแนนดีค่ะ